นี่ครับ วันนี้ก็เป็นรถเกี่ยวมัดข้าวนะครับ เกี่ยวมัดข้าว จะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Kubota นะครับ ของ RE ห้าสิบห้า นะครับ เป็นชื่อรุ่นของมันนะ นี่ รุ่นนี้เป็นเกี่ยวสองแถวนะฮะ เกี่ยวสองแถว เกี่ยวมัดให้เสร็จเรียบร้อยเลย นี่ มาชมตรงนี้กันครับ นี่ก็เป็นตำแหน่งเกียร์นะครับ นี่ก็เป็นเกียร์ว่าง แล้วก็เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง แล้วก็เกียร์สามนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่น ก็อ่านไม่ออกครับ อาศัยว่าใช้งานทดลองดู นี่ก็เป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ อยู่ตอนนี้อยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างอยู่ แล้วก็นี่ตำแหน่งเกียร์ถอยหลัง แล้วก็เดินหน้า ก็มาดูฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวา ตัวนี้เป็นตัว stop ชั่วคราวนะครับ เป็นใบมีดหน้า ชุดเกี่ยวนะครับ เป็นชุดใบมีด เวลาจะเกี่ยวก็เดินลง อันนี้ก็คือหยุด stop มันไว้ก่อนนะฮะ พวกใบมีดข้างหน้ามันก็จะหยุด ใบมีดแล้วก็ระบบลำเลียงลำเลียงข้าวนะครับ ใบมีดจะอยู่ข้างใน จะมองเห็นอยู่ ใบมีดอยู่ข้างล่าง แหลมๆเล็กๆนะฮะ อยู่ตรงนี้ เนี่ย เป็นใบมีดของมัน แล้วก็มีตัวลำเลียงข้าว ตัดเข้าไปมันก็จะดึงดึงดึงข้าวไป ดึงไป ดึงมามาถึงตรงจุดนี้ก็จะเห็นเป็นเชือก เชือกฟางครับเนี่ย เชือกฟาง มัด มันมา ดึงดึงดึงจนเต็มนะมันจะมา ต้นข้าวมันจะมาอัดอยู่ตรงนี้ อัดอยู่จุดนี้นะครับ จนเต็ม ก็เข็มตัวนี้มันก็จะสับเข้า ในระบบกลไกของมันนะ แล้วก็จะมัดให้เรียบร้อยเลย มัดเป็นมัดเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่ามัน มัดเสร็จแล้วมันเป็นจะเป็นมัดแบบไหนนะฮะ อันนี้อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนวิ ส่วน มันเกี่ยวแล้วมันออกมาเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปรอติดตามชม